เอาล่ะคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแสนรักของพวกเราเอ๊ะ เสียงอะไรวะ เดี๋ยวก่อน บ้านจะถล่มเหรอ ลมมันแรงอย่างนั้นเหรอเกิดอะไรขึ้นวะ เออ อยู่ๆก็เกิดอะไรอาจจะไม่ได้กิน ผมบอกเลยว่าจะโอ้โหดูคุณผู้ชมฮะดูพายุตรงนั้นดิ อันตรายแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเนี่ยกำลังจะออกไปสำรวจนะเพื่อตามหาบูปินใหม่ๆนั่นเองนะนี่คือบ้านของเราใช่ไหมอยากจะไปสำรวจไอ้เกาะที่มันมีแบบผงๆว่ะ แต่ ผมว่ามันอันตรายเว้ยฉะนั้นเนี่ยเราเอาไว้ก่อนเราไปไอ้เกาะที่มันอยู่ตรงนู้นก่อนดีกว่า ดูดิมีเกาะเยอะแยะไปหมดเลย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอุ้ยเกาะป่าสนเอ๊ะ อันนี้ก็มาแล้วปะ ใช่ปะ เนี่ยที่มันมีน้ำอยู่ตรงกลางอะหรือว่ามันมีคล้ายๆกันวะ เออเหมือนว่าจะมาแล้วคุณผู้ชมฮะไปกันต่อ ถ้าเราทะลุตรงนี้ไปได้ เนี่ยอุ้ยดูดิ อะไรกันเนี่ย มาดูอันตราย ลงนี่ก่อนลงนี่ก่อน จึ๊บอืมอุ๊ย เอาละเราเจอกับอะไร ไหนดูสิอุ๊ยอ่ะ ได้อะไรมาเนี่ยเฮมเหรอมันคืออะไรอ่ะ มันเหมือนเป็นวิวนะฮะเป็นแบบว่าเอ่อกงล้อบังคับอะไรแบบเนี้ย steering wheel ใช้ในการบังคับการนะฮะเกาะของเราคุณผู้ชม แสดงว่าเรานั้นเนี่ยน่าจะสามารถควบคุมเกาะได้แล้วใช่ไหมและตรงเนี้ยคืออะไร อยากรู้แล้วก็พร้อมกันหรือยังคุณผู้ชมฮะ ไปกันเลย ลงนี่แหละอะจึ๊บ อุ้ยมาแล้ว อุ้ยสับสนอุ้ยเจออะไร เฮ้ยมีหินมีหินมีหิน เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยอืมตัวอะไรวะเนี่ยอืมสับมันเลยอ้าว <laughs> มันล่วงไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อุ้ยตอนนี้เรากำลังสับสนฮะ บินไม่ได้ด้วยเหรอ เอาเก็บเกี่ยวได้เว้ย เขาบอกว่าเราจะต้องทำลายโหนดก่อนนะฮะ โหนดเอ้ย โอ้โหสามตัว เออเออเจ๊จึ๊บ ทำไมมันไม่มีเสียงวะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ไอ้พวกนี้กระจอกไอ้นี่โหนดปะน่ะเออใช่ แกระเบิดไปซะอุ้ยอุ้ยมาอีกสาม อะไรวะเนี่ย เออจ้ะ หมดยังหมดยังนี่ไงนี่อืมสับเรียบร้อย อุ้ย เอาละเฮ้ยเก็บได้ป่ะ อันนี้ต้นไม้ยังเก็บไม่ได้ฮะคุณผู้ชมฮะเหมือนว่าเราต้องทำลายอ่ะอุ้ยบินได้ด้วย อ้าวเมื่อกี้มันเหมือนจะบินไม่ได้เว้ยแล้วอยู่ๆเอ้ยอะไรวะเนี่ยมันอยู่มันอยู่อยู่ตรงหน้าอุ้ยตัวใหญ่มีตัวใหญ่ด้วย อันตรายวะคุณผู้ชมอันตรายวะอุ้ยมันกระโดดกระโดดสูงยังไงไปดีกว่าหนีก่อน เลือดเราจะหมดนะคุณผู้ชมฮะหนีมาพักใจแถวนี้ก่อน อุ้ย อันตรายมากอ่ะอุ้ยแต่ผมเห็นหินน่ะผมอยากจะแบบเรียนรู้บูปรินต์มันก่อนอะ มันไม่รู้ตัวหรอกมันไม่รู้ตัวหรอกไอ้พวกเนี้ย เรามาแบบ stealth ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว นี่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 เราแอบมา อึ๊บ เรียนรู้ไม่ได้เราต้องทำลายให้หมดก่อนฮะ ยังไงก็ ทำมาขนาดนี้แล้วใช่ไหมคุณผู้ชม ต้องทำลายแล้วก็ทำลายมาเลยแล้วกัน อืมอีนี่อีอีอี ลูกสมุนมันอยู่ไหนนี่ไงมันโผล่มาแล้วมาดิก็มาดิอืมอุ้ย นี่ไงมันเคลี้ยงอะไรใส่ไม่รู้อะ นี่นี่ไงแตกสลายแตกสลายไปซะอืมเจอขวานพิฆาตอืมยังครับยังยังไม่หมดเหลืออันนึงอันสุดท้ายโอ้โหไอ้นี่ตัวใหญ่อืมตัวใหญ่โอ้โหมันต่อยแรงมันต่อยแรงตัวมันใหญ่แล้วมันต่อยแรงอืมมาดิโอ้โหมันสู้มันสู้ไอ้นี่มันสู้มาสับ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 มีอีกไหมมีลูกสมุนโอ้โผล่มาแล้วโผล่มาแล้วอืมขอสับหน่อยแล้วกันเฮ้ยเราจะตายเราจะตายแต่เรา หนีก่อนอุ้ย ตอนนี้เกาะกลายเป็นสีเขียวแล้วคุณผู้ชม แต่ ผมเกือบตายอ่ะ ถ้าผมลงไปอ่ะผมจะตายปะแต่ตอนนี้เราเหนื่อยล้า เราต้องลงว่ะ ลงมาพักผ่อน ไม่มีแล้ว มันอาจจะแบบแหลกสลายไปพร้อมกับ ไอ้สปอร์เห็ดพวกนั้น เมื่อกี้เหมือนเห็นอ้าเจอแล้ว ส่งมอบพลังมาให้ข้าซะ เฮ้ย windmill นะฮะเป็นเอ่อเป็น leaf windmill ก็คือเป็นใบไม้ไม่ใช่ต้องบอกว่าเป็นกังหันใบไม้เว้ย พวกนั้นไปไหนแล้ววะ ยังอยู่ปะ อืม แสดงว่าเรานะเนี่ยจะต้องแบบค่อยๆยึดครองเกาะเนี่ยกลับมาให้เป็นของพวกเราเว้ยคุณผู้ชม เฮ้ย มีสองอันเหรอ อุ้ย ได้อะไรมาเนี่ยเฟรม นี่มันเอ่อเอาไว้สร้างบ้านเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์กับเราเลยจริงไหมเหมือนว่าจะหมดแล้วฮะคุณผู้ชมฮะเกาะนี้น่าจะมีแค่สองอันเท่านั้นนะเดี๋ยวเรานะเนี่ยเก็บทรัพยากรกลับไปสักหน่อยอุ้ย ดื่มน้ำได้ด้วยเหรอ อุ้ยดื่มน้ำเพื่อเพิ่ม energy คุณผู้ชม เอาดิเลือดกลับมาเต็มอ่ะ อุ้ยการกินแค่น้ำเนี่ย มันสามารถเพิ่มพลังได้ขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยฮะไม่น่าเชื่อแต่ตอนนี้เราเหนื่อยล้าแล้วไหนดูสิ Attack Speed ลดลงนะฮะยี่สิบแล้วก็ความเหนื่อยล้าเนี่ยถึง limit ตอนนี้ผมคิดว่าเรานะเนี่ยควรจะ ชิ่งกลับบ้านเว้ยใช่บ้านจ๋า อย่าบอกนะว่าบินไม่ได้เกือบไปแล้วนึกว่าจะบินไม่ได้ฮะ บ้านอยู่นู่น ไปกลับบ้านก่อนเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยออกมาสำรวจใหม่อีกรอบวิจะว่าไปคุณผู้ชมฮะมันยังมีเกาะเหลือเยอะเลยนะแถวเนี้ยดูดิเห็นปะ ด้านหน้านี่ก็เกาะสปอร์เห็ดอันนี้เนี่ยเดี๋ยวบอกเลยว่าใกล้บ้านเราเดี๋ยวเราเนี่ยต้องมาจัดการเอาละกลับถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกือบไม่ถึงอืม ในที่สุดก็ได้ถึงบ้านสักทีนะฮะเราจะได้แบบพักผ่อนหย่อนใจเพื่อฟื้นฟูพลังงานกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เอ้ย เอาล่ะตื่นเช้ามาอย่างสดใสพร้อมกับอุปกรณ์ที่เราได้ปลดล็อกมา นี่อะไรกันล่ะเนี่ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย connector อันนี้จะสามารถเชื่อมต่อ windmill กับ machine อุปกรณ์ต่างๆอย่างนั้นเหรอและส่วนเจ้านี่ <laughs> เดี๋ยว ทำไมกังหันมันมีหลายอันจังวะผมว่านะมันถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะทำการนะฮะเอ้ยอะไรอะ วิเชือกเหรอ คราฟเลยแล้วกันเอาล่ะได้เชือกมาหนึ่งอุ๊ย เฮ้ยคุณผู้ชมเห็นนี่ป่ะ ดาบ เจ้าสิ่งนี้จะทำให้เรานะอุ๊ยยังไม่หมดอีกเหรอ เดี๋ยวผมคราฟเชือกก่อนผมบอกแล้วว่าตอนนี้เรามีอาวุธแล้วคุณผู้ชมฮะเจ้าสิ่งนี้จะทำให้เรานั้นเนี่ยพัฒนาอะไรวะเนี่ย Stone Door Kip Door Kip คืออะไรอ่ะเจ้าสิ่งนี้เขาบอกว่ามันจะเหมือนเป็นจอบนะฮะหรือไม่ก็เป็นหอกก็ได้ก็คือเจ้านี่เนี่ยจะสามารถใช้เป็นอาวุธก็ได้แต่เรามีดาบแล้วอะคุณผู้ชมแต่ยังไงเนี่ยเราก็ควรจะ craft มันทิ้งไว้อยู่ดีนะจริงไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว craft ทิ้งไว้ก็แล้วกันเอาละเอามานี่เลย หมดยังโอเคหมดเป็นที่เรียบร้อยฮะสำหรับอุปกรณ์ที่เราสามารถ craft ได้เนี่ยดูสิ ข้ามีดาบแล้วตอนนี้ข้ามีอาวุธ และข้าก็มีหอก อืมมีดาบมีหอกมีดาบและอะไรไอ้สองอย่างนี้เนี่ยเราจะเอามาซ้ำซ้อนกันทำไมล่ะฮะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะตัดโอ๊ยตัดไม้กันดีกว่าเรานะเนี่ยจะต้องเก็บวัตถุดิบนะฮะเมื่อกี้ผมบอกว่าตัดไม้เนี่ยทำไมมาเคาะหินวะ sense ของผมเนี่ยมันบอกไว้คุณผู้ชมฮะ sense ของการประจนภัยแพของเราเอ้ยไม่ใช่แพเกาะของเราเนี่ยใกล้จะได้แบบออกเดินทางกันแล้วแต่ก่อนหน้านั้นขอตัดไม้ไปเยอะๆก่อน เผื่อจะสร้างบ้านด้วยเขาบอกว่าเราสามารถเอาเจ้านี่ตัดตอไม้ออกอ๋อ แล้วตัดตอไม้ออกก็คือไม้เนี่ยจะไม่จะไม่สามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้นะเอาไว้แบบเวลาเราเนี่ยอยากจะเคลียร์พื้นที่อะไรแบบนี้คุณผู้ชมฮะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ มันไม่มีวิธีแบบเร็วกว่านี้หรอวะฮะคุณผู้ชมมันอาจจะแบบถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเชื่อมต่ออ่าสิ่งที่เรียกว่ากังหันลมเนี่ยมันอาจจะทำงานให้เราแบบอัตโนมัติหรือเปล่าวะ เป็นไปได้ไหมฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรารีบตัดไม้แล้วก็แบบเตรียมทำกังหันลมดีกว่าคุณผู้ชมฮะใช่ตัดเข้าไป เร็วอีกเร็วกว่านี้หมุนเข้าไปอืมอืมขอสักเอ่ออุ้ยช้าเลยจึ๊บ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 อุ้ยเวลาแบบเวลาเราสร้างไปเยอะๆเนี่ยแล้วเราคลิกค้างไว้เนี่ยมันจะสร้างเร็วขึ้นด้วยนะเอาล่ะไหนดูซิเราสามารถทำอะไรเอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเราได้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เจ้าเนี่ย Leaf Latin Cell เนี่ยอันนี้นะฮะเขาบอกว่าเจ้านี่เนี่ยใช้ในการขับเคลื่อนเกราะด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวผมเนี่ยขอสร้างอันนี้เพิ่มก่อนผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราเนี่ยมีเจ้านี่เยอะๆนะฮะคุณผู้ชมฮะมันจะทำให้เกาะของเราเนี่ยลอยขึ้นมาได้เว้ยสังเกตเห็นปะลมเนี่ยมันตีขึ้นมาเนี่ยเวลาลมมันตีขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะ ถ่วงน้ำหนักไงเพิ่มทำให้แบบมีโอกาสให้ลมมันพัดพาให้เกาะของเราเนี่ยมันล่องลอยแต่จะว่าไปมันก็ลอยอยู่แล้วปะวะ มันอาจจะลอยได้มากกว่านี้และต่อไปเอานี่ดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะกังหันอันนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามีประโยชน์อะไรแต่ขอสะ โอ้ เลือกระดับความสูงได้ด้วยเหรอ อ่ะเท่านี้ เสร็จแล้ว แล้วไงต่อ อันนี้มันหมุนหมุนผมว่ามันต้องเชื่อมต่อกับไอ้เลื่อยได้แน่เลยคุณผู้ชมเชื่อผมไหมมันเลือกใบได้ด้วยนะคุณผู้ชมฮะเห็นปะดูดิแต่ไม่ทันแล้วเราสร้างเสร็จไปแล้วนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะลองเชื่อมต่อนะฮะ connector เจ้านี่เฮ้ยคุณผู้ชมเห็นนี่ปะตรงเนี้ย มันมันเหมือนกับอันเนี้ย เนี่ย และอ๋อนี่ไงนี่ไง เราเชื่อมต่อมานี่เอ้ยนี่ไงได้สายมาแล้ว มันจะเกี่ยวคอเราไหม เฮ้ยเสร็จแล้วเอาละต่อไปนะฮะคุณผู้ชมฮะบอกเลยว่าหมดปัญหาเรื่องการแบบแปรรูปไม้ต่อไปเนี่ยเราจะสามารถแบบสร้างอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยบนเกาะนี้ได้อย่างง่ายดายนั่นเอง เฮ้ยโอ้โหไวซะด้วยอัตโนมัติสุดๆเอาล่ะต่อไปนะฮะมีอะไรที่เรานั้นเนี่ยยังไม่ได้ทำบ้างอันนี้เราต้องไปหาเชือกมาเพิ่มส่วนตรงนี้บ้านเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันส่วนตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรานะเนี่ยเตรียมการพักผ่อนและจะออกไปผจญภัยกับเกาะเห็ดที่อยู่ข้างๆบ้านของเรากันนะฮะบอกเลยว่าเจ้าเห็ดแกเตรียมตัวตายได้เลยข้าจะออกล่าแกณบัดนี้อืมอืมปัญหาก็คือเข้าบ้านยากเหลือเกินขอสร้างบันไดเพิ่มหน่อยก็แล้วกันนะแล้วหัวมันติดหัวมันติดอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมฮะอ้าวหนักกว่าเดิมอีกคราวนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยกเลิกทิ้งไปก่อนก็ได้อะ หรือว่าเรายกเลิกบ้านทิ้งไปเลยดีกว่า เออยกเลิกบ้านทิ้งไปเลยดีกว่าคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวออกแบบใหม่เลยคราวนี้เอาสวยๆเลย <laughs> เข้าบ้านไม่ได้โว้ย เออหนักกว่าเดิมอีกคราวนี้เดี๋ยวผมไปรื้อเตียงก่อน อ่า <laughs> แต่ว่าแบบแบบนี้มันก็ดูเข้าบ้านง่ายเหมือนกันนะแล้วผมก็ไม่เข้าใจนะเวลาสร้างบ้านทีไรเนี่ยฝนมันตกทุกทีนะฮะก็อืมโอเคเดี๋ยวรีบเร่งสร้างชั้นแรกให้เสร็จก่อนดีกว่าเราจะได้แบบมีหลังคานะฮะไว้แบบหลบฝนนิดนึง ปึ๊บเอาล่ะคุณผู้ชมฮะในที่สุดนะฮะเราก็สามารถสร้างบันไดขึ้นบ้านได้แล้วคือเวลาเราสร้างบ้านเนี่ยคุณผู้ชมฮะถ้าสมมติเราเนี่ยต้องการแบบเลื่อนจุดในการแบบเชื่อมต่อใช่ไหม ให้เราเนี่ยใช้ลูกกลิ้งเมาส์เห็นไหมแบบนี้รอบนี้คุณผู้ชมฮะเอาทางเข้าเป็นแบบประตูกลมดีกว่าเอ้ยแล้วเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ซ่อมตรงนี้เอ้ยเดินเข้าอืม อืมโอเคตรงนี้เสร็จแล้วได้ทางเข้าเป็นประตูกลมตรงนี้แบบสวยๆคือเดินขึ้นมาตรงเนี้ยเป็นเหมือนระเบียงบ้านเราก่อนและเดินเข้ามาตรงนี้เราก็ได้แบบโซนโซนบ้านของเราแล้วคุณผู้ชมเวลาเราสร้างบ้านเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันจะต้องมีการเปิดช่องแสงนะให้แบบว่าแสงเนี่ยมันลอดผ่านสาดส่องเข้ามานะฮะไม่งั้นเนี่ยบ้านมันจะดูแบบทึบตันและอึดอัดไม่น่าอยู่ฉะนั้นเนี่ยดู นี่คือช่องแสงที่สามารถทะลุจากหน้าบ้านมองทะลุทะลวงเข้าไปนะฮะจนออกไปที่หลังบ้านทำให้บ้านของเรานั้นดูโปร่งและดูกว้างขึ้นเป็นไง สถาปนิกฮิมาแล้วเอาล่ะตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับชั้นแรกของเรานะเดี๋ยวขอ สร้างกำแพงแป๊บหนึ่งแงบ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 เป็นไงเห็นไหมสว่างโล่นะฮะเพราะว่าไม่มีหลังคาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยแปะหลังคาขึ้นไปแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยขอทำบันไดขึ้นชั้นสองก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมีชั้นสองไว้คุณผู้ชมฮะแล้วก็ ปิดนี่เป็นไงปิดหลังคา จะว่าไปเนี่ยมันมีแบบโคมฟงโคมไฟในบ้านไหม เออว่ามันควรจะมีปะ แต่เหมือนว่าในในสิ่งก่อสร้างเราเนี่ยจะยังไม่มีนะ <laughs> นี่คือเราเสียเวลากับการสร้างบ้านไปเยอะมากเลยนะไม่ได้ออกสำรวจสักทีแต่ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมฮะเพื่อบ้านที่สวยงามมันก็จำเป็นอะนะจริงไหมเอาละทุกอย่างไม่ใช่ปัญหาเท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็ต้องมีแบบหลังคาที่เสียงใครคอวะผีหลอกปะเนี่ย ไม่ได้อยู่คนเดียวเหรอ เฮ้ยผมว่าผมอยู่คนเดียวนะ ทำเป็นเล่นอย่าบอกนะว่ามันจะมีวิญญาณตามติดมานะฮะขอออกไปดูด้านนอกหน่อยฮะทำไมมันมืดจังวะ เฮ้ย สวยงามเอาเรื่องอยู่คุณผู้ชมดูดิเห็นปะแสงส่องลอดผ่านได้ตลอดเวลาและเดี๋ยวเรานะเนี่ยสร้างเตียงไว้ตรงนี้เท่านี้นะฮะก็แก้ปัญหาทุกสิ่งอย่างได้แล้ววางที่นอนเข้าไปจึ๊บเรียบร้อยขอหลับสักงีบหนึ่งก็แล้วกัน อ่าตื่นมาสว่างสดใสเท่านี้เห็นไหมคุณผู้ชมฮะ บ้านของเรา สวยงามอลังการงานสร้าง อืมก็ ผนังมันกลับด้านกันปะวะ หรือว่าผนังมันมีสองด้านวะ คุณผู้ชมคิดว่าไง เออผมว่าผนังมันต้องมีสองด้านแน่ๆเลยอะแต่ เอาไว้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะตอนนี้มันถึงเวลาแล้วเว้ยคุณผู้ชมฮะที่เรานั้นเนี่ยจะต้องออกประจนภัยกันสักหน่อยไป ใช่ เกาะสปอร์เฮดด้านหน้านั่นเราจะต้องเปลี่ยนมันให้กลับกลายเป็นเกาะที่อุดมสมบูรณ์ เผื่อว่ามันจะปลดล็อกอะไรบางอย่างมาแล้วมาเอ้ยมี spawn เดียวเสร็จข้าแล้วเว้ยมาแล้วดาบพิฆาตมารมาดิอุ้ยโอ้โหเอาก่อนเลยมาดิอืมสับปับชุบปับไอ้นี่มันตายไอ้นี่มันตายยากไอ้นี่มันตายยากตายเย็นหลบนี่หลบหลบขอสับหน่อยอืมอืมทำลายมันเรียบร้อยยังยังยังไม่หมดนี่ไงสปอร์เห็ดแตกแล้วมามามาดิอืมอุ้ยมันสู้ไอ้นี่มันสู้ <laughs> ก็ไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไรอุ้ยเจอเลย ไหนดูซิ แกจะส่งอะไรให้ข้ากันเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ย wooden wall อ๋อเป็น เป็นกำแพงแบบโค้งอย่างนั้นเหรอ ก็น่าจะเหมาะแก่การเอาไปสร้างบ้านดีเหมือนกันนะเอาล่ะไปสำรวจเกาะด้านหน้ากันดีกว่าเอ้ยมีอีกไหมมีข้างหน้าฮะคุณผู้ชมฮะเป็นเกาะขนาดใหญ่เลยอะ ผมว่าเราจะบินไปไม่ถึงนะ เห็นค่า stamina ของเราไหมเลี้ยวกลับก่อนเลยแบบนี้ถ้าไปเนี่ยมีตายแน่นอน แล้วจะกลับถึงบ้านไหมวะเนี่ย ถึงแล้วมั้งผมว่าถ้าสมมติค่า stamina เราหมดเนี่ยกลางทางนะฮะ เราน่าจะ ร่วงลงไปตายอะว่ากันไหมเอาละรีบกลับบ้านเอาละถึงบ้านแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วปุ๊บและเราได้ fungi fiber มานะฮะเอาไว้ในการที่จะ craft สิ่งที่เรียกว่าเชือกยังไงล่ะคุณผู้ชมฮะ ไหนดูซิข้าต้องการเชือกเยอะๆเลยล่ะเอาล่ะ craft มาให้หมด วิมีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อู้ได้มายี่สิบกว่าอันเลยเหรอ ผมบอกเลยว่าคราวนี้เราก็น่าจะสามารถสร้างอะไรได้วะอันนี้นี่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  นี่ครับใบพัดนะฮะอันนี้น่าจะสามารถทำให้เราเนี่ยควบคุม เกาะนี้ได้หรือเปล่า อุ้ยทำให้ขยายได้ด้วยเหรอ แล้วก็เอาเอาไว้ตรงไหนดีวะอืด นี่ไงใหญ่ๆไปเลยฮะและนอกจากนั้นเราต้องมีเจ้านี่ฮะ อืมคราวนี้ เฮ้ยอย่าบอกนะว่า อ๋อนี่ไงคุณผู้ชมเห็นด้านขวาป่ะ มันจะมีบอกน้ำหนักของเกาะอยู่นะฮะแล้วก็การทำให้ลอยและตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราขาดไปคืออะไรฮะเราขาด ladder แล้วก็ใบพัดนั่นเองนะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องแบบสร้างมันเพิ่มขึ้นมา ไอ้เจ้านี่น่าจะทำให้เกาะของเราลอยขึ้นมาได้ฉะนั้นเนี่ยเราสร้างเพิ่มเข้าไปอีกฮะสร้างเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งอันอุ๊ยใบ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 หมดผมบอกเลยว่าถ้าเราเนี่ยบังคับเกาะได้นะเว้ยคราวนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องแบบล่อนไปด้วยตัวเองละเราก็บังคับเนี่ยเกาะของเราเนี่ยให้ลอยไปใกล้ๆแล้วก็ค่อยแบบออกผจญภัยถือว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีว่าไงไหมเอาละสร้างเข้าไปฮะ นี่ไงเอาหลายๆอันไปเลยพอหรือยังไหนขอดูหน่อยสิอ่าตอนนี้ เฮ้ยเกาะของเราเริ่มลอยแล้วเห็นปะสีส้มเนี่ยคือการทำให้มันเนี่ยลอยขึ้นมาได้ฮะอาจจะเป็นการควบคุมนะฮะความสูงต่ำของเกาะของเราต่อไปฮะสิ่งที่เราต้องการก็คือ ladder ladder เราต้องการไม้เดี๋ยวนะโรงเลื่อยของเราอยู่ไหนวะเนี่ยได้มาแปดสิบอันโอ้โหบอกเลยว่าการเลื่อยอัตโนมัตินี่มันเป็นอะไรที่แบบดีงามมากๆนะฮะเราได้แบบเยอะมากๆเอาละวางเข้าไป เอาละวางเพิ่มไปอีกสามอันคราวนี้เป็นสี่ไหนดูสิอุ้ยตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเพียงพอแล้วส่วนต่อไปก็คือใบพัดของเรานั่นเองนะฮะขยายไปอันเดียวพอไหมสร้างเพิ่มไปอีกสองอันไปเลยคุณผู้ชมฮะไหนดูซิตอนนี้พอหรือยัง สามใบสามใบพัดแล้วยังไม่พออีกอย่างนั้นเหรอเนี่ยไม่เป็นไร สร้างเพิ่มไปอีกฮะเอาไปเยอะๆอ่ะเอาไว้ตรงนี้กางเข้าไป กางเข้าไปเยอะๆเอาละตอนนี้เป็นสี่ใบพัดแล้วไหนดูซิ เฮ้ยเพียงพอแล้ว แสดงว่าตอนนี้เราสามารถควบคุมเกาะได้แล้วใช่ไหม เฮ้ยขยับแล้วคุณผู้ชมฮะ อันนี้คือการหมุนเกาะ หมุนเกาะแล้วทำไมตัวเรามันเดินยังไงวะนะ ดับเบิลยู เอ เอส ดี อันนี้เคลื่อนที่ แล้วก็ปล่อยลงเอ้ยเรากำลังจะไปไหนเนี่ย เออนั่นดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนี้ไปทางนี้อ่าแล้วก็สเปซคืออันนี้อ๋อกลางเพื่อให้เกาะของเราเนี่ยมันลอยขึ้นฮะ อืมถือว่าเป็นอะไรที่ดีแรงลมอยู่ที่สี่น็อตเอ้ยเดี๋ยวนะ การพุ่งของเราเนี่ยอยู่ที่สี่น็อตนะฮะตอนนี้แล้วก็อันนี้กางใบเรือเต็มกำลัง เพื่อที่จะพุ่งไปข้างหน้าใช่ยี่สิบแปดน็อตความเร็วของเราในตอนนี้ยี่สิบเก้า ได้แค่นี้อ่ะ ถ้าอยากเร็วกว่านี้เนี่ยผมว่าเราอาจจะต้องมี ใบเอ่อใบเรือมากกว่านี้นะฮะแต่ตอนนี้เชือกของเราหมดแล้ว ความเร็วลมตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่น็อตฉะนั้นเราจะเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยวิธีการโผเกี่ยวอะไรวะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าฮะ เฮ้ยคุณผู้ชมฮะเห็นแสงอะไรแวบๆปะเอาเป็นว่านะฮะเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะเคลื่อนเกาะไปข้างหน้าถ้าสมมุติเราปล่อยการควบคุมเงี้ย มันจะขยับไปเรื่อยๆปะ ขยับปะ ผมว่ามันขยับนะ คุณผู้ชมคิด เราจะต้องดูไงว่ามันขยับวะ สังเกตจากเมฆรอบข้างเหรอ เฮ้ยขยับขยับ ดูดิ เอาล่ะคุณผู้ชมฮะและตอนนี้เกาะของเราเนี่ยก็ขยับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะและเป้าหมายต่อไปของเราก็คือการเคลื่อนที่เกาะไปยังสถานที่ต่างๆนั่นเองนะฮะส่วนในตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะและถ้ายังอยากให้เล่นกันต่อแล้วก็อย่าลืมนะฮะคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆสำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนไปก่อนนะจ้าบายจ้า